วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ การพนันมีความเสี่ยง 100% โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ พี่ๆน้องๆกันสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ เดี๋ยวมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับมื้อนี้นะครับ กะนำแนวทางของนะครับ อาจารย์สิงห์นะ มาฝากพี่ฝากน้องกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ สำหรับมื้อนี้นะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ มาในชุดล่างนะครับ ชุดใต้บาดาลนะครับ <laughs> สองตัวลงล่างอะไรประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ กะเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลนะครับ ทางช่องของเราบ่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ด้วยเนาะ ขอบพระคุณหลายๆกันแล้วกันนะครับ สำหรับพี่น้องนะ ผู้เพิ่นกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ขอบคุณหลายนะครับเนาะครับเนาะ นะครับ ก็กดเพื่อนะครับ เปิดค่าการมองเห็นพี่น้องของเฮาจะได้เห็นกันหลายๆขึ้น หลายคนขึ้นเนาะพี่น้อง คำเตือนสำหรับช่องเฮานะครับ ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ คำเตือนนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นความบันเทิง เสนอเพื่อเป็นแนวทาง เลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับงวดคลิปนี้ก็นำแนวทางของอาจารย์สิงห์นะพี่น้องนะ อาจารย์สิงห์ชุดล่างนะ งวดที่ผ่านมาก็บ่เข้าพี่น้องนะครับ ข้อมูลเดิมนะพี่น้อง ข้อมูลเก่านะ บ่เข้านะครับ สำหรับชุดวิ่งล่าง ชุดล่าง 8 กับ 9 เน้นไปที่ 8 ครับ เน้นไปที่ 82 83 81 นะครับ มันบ่ออก 51 พี่น้อง บ่เข้านะครับ สำหรับชุดล่างนะครับ แต่ว่าก็มีอยู่ดอกเนาะ แต่ว่าเลขฝันเพิ่นนี่แหละครับ แต่ว่าเพิ่นหัก เลขฝันเพิ่นก็เข้ามาเต็มๆ นี่พี่น้อง 51 เนาะพี่น้อง เลขฝันนะครับ เลขฝัน เลขฝันของอาจารย์สิงห์เนาะ 1551 นะครับ แต่ว่าเลขคำนวณนะครับ บ่เข้านะครับ เลขคำนวณบ่เข้า ก็บ่เป็นหยังพี่น้องนะครับ มีเข้ามีหลุดบ้างเป็นธรรมดา งวดก่อนพู้นเข้าพี่น้อง งวดวันที่เท่าไหร่ล่ะ งวดวันที่เท่าไหร่เนาะ งวดวันที่ 16 นะครับ 16 เดือนธันวาคมเข้าเนาะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็มาเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มาแล้ว มาแล้ว สำหรับแนวทางของอาจารย์สิงห์แบบชุด พี่น้อง คือบ่แจ้งแต่ละพี่น้อง โอ้ย นะครับ บ่แจ้งปานใดพี่น้อง อาจจะไม่บ่ทันทุกคนนะครับพี่น้องเนาะ วิ่งล่างนะครับ ของอาจารย์สิงห์งวดนี้ให้มาที่ 41 51 นะครับ 42 52 43 53 พี่น้อง อาจารย์สิงห์เนาะพี่น้องเนาะ ชุดวิ่งล่าง 2 กับ 1 นะครับ เน้นไปที่ 1 เม็ดเดียวคือ 1 นะพี่น้องเนาะ เพิ่นจับชุดมาให้ในกรอบสี่เหลี่ยมแดงๆ นะครับ จะเป็นชุดที่เพิ่นเด่นนะพี่น้องเนาะ เด่นในกรอบสี่เหลี่ยม 41 42 นะครับ 51 52 นะครับ แต่ว่า 43 กับ 53 นี่เป็นตัวกันนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเน้นหนักๆ แข็งๆ ก็คือนะครับ 41 รองในกรอบนะครับ ก็คือ 41 กับ 42 กับ 51 นะครับ สำหรับ 52 52 43 52 นี่รองในกรอบนะพี่น้องเนาะ 43 กับ 53 นี่รองจริงๆ นะพี่น้องเนาะ รองข้างนอกกรอบพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะ <coughs> บ่สบายตานะพี่น้องเนาะ มันจะไม่สบายตากันเลย เดี๋ยวขออนุญาตเขียนให้แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ 17 17 ม.ค. 68 วิ่งล่าง ย้ำอีกทีหนึ่งพี่น้องนะครับ คำเตือนนะครับ ทางช่องของเราไม่สนับสนุนนะครับ สิ่งพนันที่ผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น ใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเพื่อความบันเทิง เสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ จั่งใดก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ เลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเพิ่นนะครับ เพราะว่าทางช่องเฮาก็บ่ได้สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ พิจารณาเอาพี่น้อง เสนอไว้เพื่อความบันเทิง เสนอไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ บ่ได้สนับสนุนนะครับ สิ่งพนันคือว่านั่นแหละนะครับ นะครับ กะเมื่อวันที่ 17 นะครับ มกราคม 2568 นะครับ วิ่งล่าง สองตัวลงล่างนะครับ อันนี้วิ่งหนึ่งตัวลงล่างนะครับ 2 กับ 1 นะครับ จับชุดให้ที่ 2 กับ 21 นะครับ เน้นไปที่ 1 เม็ดเดียวคือ 1 เนาะพี่น้องเนาะ จับชุดให้ที่ 41 51 นะครับ 42 52 นะครับ สำหรับนะครับ 43 53 เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอไว้นะครับ ชื่นชอบก็จัด ขัดใจก็ผ่านนะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอไว้นะครับ แนวทางเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลนะครับ เป็นชุดสองตัวลงล่างนะพี่น้องเนาะ 41 51 42 52 43 53 นะครับ ก็เอาพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเม็ดเดียวคือ 1 นะครับพี่น้อง 41 นะครับ เน้นๆ ไปที่ 41 51 นะ 51 ก็เป็นชุดรอง มันสิออกมาอีกบ่พี่น้อง 51 ออกล่างมาหั่น ลอยบอกสิ 51 อีกก็โอ้ย เนาะ นับก็สิฮ้องโอกอีกคือเก่าหั่นละ <laughs> นี่ครับ เน้นไปที่ 41 นะครับ 41 เน้นไปที่ 41 นะครับ 42 51 52 นะครับ 43 แล้วก็ 53 นะครับ นี่คือแนวทางของอาจารย์สิงห์ชุด 2 ตัวลงล่างเนาะพี่น้องเนาะ ในงวดวันที่ 17 มกราคม 2567 นะครับ สนับสนุนทางสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเพิ่นนะครับเด้อ สนับสนุนสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้นนะครับ นี่ก็คือเป็นเพียงแนวทางนะพี่น้องเนาะนะครับ เดี๋ยวไว้ซะก่อนนะครับ เอาไว้ซะก่อนนะ เพราะว่าเพื่อหน้าเพื่อหลัง เพื่อว่าถ้าเรามันดูนานเกินไปก็อาจจะ อิหยังก็เพิ่นว่าผิดกฎผิดกติกานะครับ ผิดกฎผิดเกณฑ์กันนะครับ ก็เลยเอาเบิ่งเทื่อละหน่อยเนาะ เดี๋ยวจังรอบสุดท้ายนะ โค้งสุดท้ายจังเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ เพราะว่าเนี่ยเบิ่งโดนๆ ก็บ่จะคักปานใดนะครับ ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ บุญบ้านเฮาค่อยเลี้ยงค่อยกินนะพี่น้อง แล้วเป็นงวดที่ 2 นะ เป็นงวดที่ 2 ของเดือนมกราคม 2568 นะครับ งวดวันที่ 17 มกราคมนะครับ หลายหม่องหลายที่เพิ่นก็สิจัดงานบุญเด้พี่น้อง มื้ออื่น บุญหยังพะนะวะ บุญเด็กน้อยนะครับ <laughs> บุญพะนะวะ บุญงานวันเด็กแห่งชาติเนาะพี่น้องนะ วันเด็กที่จริงเพิ่นก็จัดวันที่เสาร์ที่ 2 ของเดือนแรกนะครับ คือแต่ว่าหลายหม่องหลายที่เพิ่นก็จัดในวันศุกร์นะครับ คือมื้ออื่นนะครับ พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้หลายหม่องหลายที่เพิ่นสิจัดนะครับ วันศุกร์นะครับ วันเด็ก เพราะว่าวันเสาร์ก็ วันศุกร์ วันเสาร์ก็สิได้พาลูกพาเต้าพาครอบครัวคุณครูเพิ่นนะไปเที่ยวซั่นตั๊วเนาะ แต่เพิ่นก็จัดให้เฉพาะคนบ้านเฮา หรือว่าพี่ลูกศิษย์ลูกหา หรือว่าลูกๆหลานๆนะครับ ในวันศุกร์ซะส่วนหลายเนาะพี่น้องเนาะ ที่จริงเพิ่นจัดวันเสาร์ ที่จริงงานจริงๆก็น่าจะเป็นวันเสาร์นั่นแหละนะครับ เสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคม แต่ว่าเพิ่นก็ยับมาจัดวันศุกร์หลายหม่องนะครับ หลายหม่องเด้อพี่น้องเด้อ นะ เพราะว่าวันเสาร์เพิ่นก็เป็นมื้อวันหยุด แล้วก็พาครอบครัวของ พาลูกพาหลานของคุณครูเพิ่นไปเที่ยวนะครับ เอ้า ครับ จั่งใดก็ให้มีความสุขกันแล้วกันเนาะ สำหรับน้องๆหนูๆนะครับ คุณน้องคุณหนูทุกๆท่านเนาะ นะครับ มีความสุขกับวันเด็กนะครับ วันเด็ก วันของคุณหนูเพิ่นนะครับ สำหรับอาทิตย์ก่อนวันที่ 16 นะครับ เสาร์ที่เท่าไหร่ล่ะ วันที่ 16 ของเดือนแรกเนาะนะครับ ก็จะเป็นวันครูนะครับ วันที่ 16 ของเดือนแรกของทุกปี จะเป็นวันครูเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องทั้งคุณครูเพิ่นก็สิไปหยุดอีกละมื้อนึงก็ได้ <laughs> ทำกิจกรรมของคุณครู เอามาเบิ่งรอบสุดท้ายนะครับ รอบสุดท้ายนะครับ ก่อนสิอำลาพาจากกันไปสำหรับคลิปนี้ นะครับ วิ่งล่างนะครับ 2 1 นะครับ 2 กับ 1 นะครับ เน้นไปที่ 1 เม็ดเดียวคือ 1 นะครับ จับชุดให้ที่ 4 1 2 ตัวลงล่างเด้อพี่น้องเด้อ 41 51 52 แล้วก็ 42 3 43 แล้วก็ 53 นะครับ เน้นหนักๆ แข็งๆ นะ ไปที่ 41 เม็ดเดียวคือ 41 เนาะพี่น้องเนาะ รองลงมาก็ 51 กับ 42 นะครับ สำหรับนอกกรอบก็น่าจะเป็นชุดรองอีกอันหนึ่งนะ 53 นะครับ เอาก็รองสามชุดนะพี่น้องเนาะ เอาพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ก็บ่หลายชุดปานใดนะ เพียงเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น แบบทางช่องเฮาก็ขอขอบพระคุณนะครับ อาจารย์นะครับ อาจารย์สิงห์นะครับ เพิ่นได้ให้ข้อมูลเรามาเสนอกับพี่กับน้องนะครับ ได้พิจารณากันครับ ในงวดวันที่ 17 มกราคม 2568 นะครับพี่น้อง นะครับ ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เพิ่นนะครับ ขอบพระคุณหลายๆ กันแล้วกันเนาะ แล้วผู้ใดมีโชคมีหมานกับผู้ละโทรมาให้สินน้ำใจทางอาจารย์เพิ่นก็ยินดีเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณ FC แฟนช่องนะครับ ที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับพี่น้องเนาะ ครับ ขอบคุณหลายๆ กันแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้ FC โชคๆ หมานๆ เฮงๆ รวยๆ นะครับ ได้จับเงินแสนเงินล้านกันเมิดสู่ผู้สู่คน สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ ไว้พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ